สวัสดีครับ แลนต่ำโคกแตกครับ วันนี้ ออเดอร์ก่อนออกล่าครับ ตำทะเล2ชุด จัดของเรียบร้อยครับเต็มเลย พร้อมเดินทางไปหาลูกค้า แม่ค้าคนสวยเหมือนเดิม
ค่ะ เราจะเดินทางไปทุกที่
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับออเดอร์มาแล้วเต็มเลย จองไว้ 4-5 จุดครับ 4-5 จุดครับ ไม่รู้จะไปทันไหมบุ ทะเลครับ ทะเล2ชุด พี่มาสั่งอะไรครับ ย้อนแสง เดิมครับยังอยู่ที่บ้านเลยครับยังไม่ได้ออกไปไหนเลย แฟนตำครกแตกครับฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องน้องใหม่ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยครับ ลูกค้าเยอะมาก ไม่มีเวลาถ่ายเลย ทักทายหน่อยครับ อู้ อันนี้กำลังอยู่ในช่วงโคเลโคเลโคเลนะ โอเค จัดผัก ผักกับของสดอยู่คนละที่นะครับ แม่ ข้าวโพดหมดยัง แล้วเหรอ โพดไป ผักครับ สุกๆเลยครับเนี่ย ยอดเลย แล้วจัดอีกชุดหนึ่งครับ จัดอีกหนึ่งชุด เสร็จแล้ว โอ้
ยางเราอยู่ไหนอ่ะ
ยางอยู่ตรงนี้ก็มีอ่ะ บังเหรอ จัดผักก่อน ตัดเราก็จะ ส่วนมากจะเป็นตำทะเล ยังไงครับนัวไหม
นัว นัวมาก นัวมากค่ะ
โอเคครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าติดตามกันว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ สวัสดีครับ